วันนี้เราก็มาถึงสวนแล้วนะครับ เราจะมาเก็บมะละกอครับ นี่ดูครับต้นมะละกอ นี่มะละกอต้องพันนี่เนาะ นี่ครับต้นมะละกอของเราโอ้
ไม่ใช่เขาเพิ่งถมที่หรือนี่
ไม่ต้นมะละกอมันเตี้ย
เดี๋ยว พันเตี้ยทั้งนั้นเลยนี่
เดี๋ยวเราจะไปดู
หัวปีนึง
หัวปี ข้างหลัง นี่ครับ มีบ่อนี้นะครับเลี้ยงปลาอเมซอนครับปลาไอ้นี่ครับ
ช่อนอเมซอน
ปลาแซลมอนครับ นี่บ่อเลี้ยงปลาแซลมอนนะครับ
ล้างมีดจะขาว
โอ้มันต้องสตาร์ทอันนี้สตาร์ทนี่ดูดน้ำได้บ่
ใช่ปะ
เห็นแล้วนี่นะครับสวน ไป เรา นี่ครับเรามีสมาชิกมา2ท่านด้วยกันนะครับผม เราจะมาลุยสวนกัน ดูว่า มีอะไรที่ เราจะเอา เก็บไปกิน ได้บ้างครับ โอ้ แดดก็วันนี้ก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่เราเตรียม เพาะพันธุ์ต้นไม้ไว้นะครับ วันนี้ ตรงนี้เราก็ ขุดบ่อไว้ ผักบุ้ง อะไรเยอะแยะนะครับ นี่ ถั่วกำลังจะเป็น ฝักนะครับผม นี่นะครับวิถี ชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บั้นปลายชีวิตเราก็ จะอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ไม่ต้องไป แข่งขันกับใคร อันนั้นนั่นแตงไทยมั้งยังมือ
เป็นไทยหรือ ทำไมลูกมันยาวๆอ่ะ
ยังบ่ใหญ่เรา เพิ่งเฮ็ดสวน
พันธุ์อะไรนี่ มันลูกมันยาวมันพันธุ์อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เก็บอะไรเนี่ยมึงจะเอาอะไรมั้ง
ถั่วเอาไปตำไหม
ฮะ
ถั่ว แล้วกูจะดูอันนี้ เก็บถั่วไปดิเจ๊
เราต้องทำเวลานะครับเร่ง ขากลับเราต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง
นี่ก็ ผลผลิตก็ ยังไม่ค่อยได้เต็มที่นะครับ เราต้องไปดูหน่อไม้ครับ มันไม่ค่อย อย่างมันมีแต่ดอกทั่วแล้วให้พวกเจเก็บที่ทั้ง เอาหัวปีไป หัวปีกันยังบ่ออกสุด เดี๋ยวไปเอา ดูอัน หลังบ้านกับอยู่นาดีกว่า
อันนี้ยังบ่นั่น
ยังบ่สุด เก็บบักหุ่งไป
โอ้ ติดดีแท้กินนี่
ติดดินอันนี้ ดินงามเลย เนี่ย ถ้าเกิดเราเฮ็ดเป็นร่องแบบเป็นคูแบบดีกว่านี้นะ เห็นบ่ไอ้ กล้วยก็งามนะ นี่ครับมะละกอเราก็จะเอาไป ตำนะครับ